สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ ช่วงนี้วันนี้เราจะ มี กิจกรรมใหม่ทำกันก็คือจะเลี้ยงไก่ไก่ไข่นะคะเพื่อนๆ ค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนหลังบ้านของเรานะคะ เราก็จะรื้อแล้วก็ทำเป็นเล้าไก่นะคะเพื่อนๆก็เริ่มกันมาหลายวันเลยทีเดียวนะคะ ที่เอ่อก็ห่างหายกันไปนี่เลยค่ะ ก็ จะทำเล้าไก่เลี้ยงไก่ไข่นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้มีโปรตีนในบ้านนะคะ ก็เลี้ยงกินเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นการเลี้ยงครั้งแรกนะอันนี้ก็เริ่มขึ้นโครงละ
นี่ก็หนึ่งวันผ่านไปนะคะทุกคนเล้าไก่ของเราก็นี่เลย
ก็กะว่าจะเริ่มที่
ได้เริ่มได้
ยี่สิบ ตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเป็นประสบการณ์ แรกครั้งใหม่ครั้งแรกที่ว่าเอ่อจะเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะ ก็ พยายามหา วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสังกะสีเก่าที่รื้อมาจาก ที่บ้านนะคะ แล้วก็ ไม้นะคะ ก็ ไม้ก็เป็นไม้ที่ไม้ลำไผ่ที่เรา ปลูกนะคะ ตอนนี้ก็สามารถตัดมาใช้งานได้ ก็ ให้ลงทุนน้อยที่สุดนะคะ ก็เป็นครั้งแรกยังไม่รู้เลย โชคดีช่วงนี้พี่ชายก็กลับมาจากกรุงเทพนะคะ ช่วงปีใหม่ ก็มาช่วย ก็จ้างคนทำด้วยนะคะ ส่วนของเราแล้วก็เราก็มาทำพวก ที่ไว้ไข่อะไรพวกนี้ตะกร้าไข่ ก็ทำเอง ก็เป็นวันหยุดพักผ่อน นี่ก็ไปเตรียมฟาง เพื่อที่จะ เอามาใส่ในรังไข่นะคะเพื่อน ฟางก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง ดีว่าช่วงนี้ช่วงก่อนนี้เขาแบบเก็บ เกี่ยวข้าว นวดข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็ไปขนฟางกันค่ะ นี่ก็จะไปขนฟางทำเล้าไก่ เดี๋ยวมาดูเล้าไก่เรานะคะเพื่อนๆเราก็จะเลี้ยงไก่ไข่เป็นมือใหม่ค่ะเพื่อนๆไปขนฟางกันค่ะวันนี้ นี่เลยขนฟางใกล้บ้าน นี่คุณแม่มาช่วยด้วย แม่นี่คือสนับสนุนทุกอย่างค่ะทุกคน เป็นคนที่แบบ คนรุ่นใหม่นะคุณแม่เราเนี่ยแอบอวดนิดนึง คือลูกจะทำอะไรนี่สนับสนุนหมดทุกอย่างเออน่ะไว้ห้องใครเนาะ
ไม่มีขัดแล้วก็ช่วยด้วย
นี่วันนี้ก็เท่ากับการขนของขึ้นบ้านใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ของเต็มเลย เราก็จะเอากล่องเอาอะไรมาจากที่ทำงาน แล้วก็ เอาฟางมาเพื่อที่จะทำ อ่า รังไข่
เออหม้อละเอาละเยี่ยมเลย
เอาแบบ ที่ที่ไข่ของไก่อะค่ะเอาแบบง่ายๆ
เออ น่ะเอากลุ่มนั่นไปตั้งปื้นขึ้นหวีกะ
เลี้ยงก็กะว่าจะเลี้ยงกับพื้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆใครที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่ไข่ก็เข้ามาแชร์
เออน่ะ เจ้า เดี๋ยวมันนั่นนี่เนาะเดี๋ยวคนเออ
เข้ามาให้คำแนะนำได้นะคะเพื่อนๆ ก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บทำความสะอาดเคลียร์ ตอนนี้เราก็จองไก่ไปที่ ยี่สิบ ตัวนะคะ ก็จะได้ในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ
อะไรพอไหม
ค่ะนี่เลยตัดกล่อง
เมื่อกี้แสนหันงูอย่างงูบนหัวพี่
ทำไข่ ทำรังไข่ แล้วก็ดูจากเพื่อนๆใน YouTube แล้วค่ะทุกคน ใครที่ทำแบบประหยัด ก็นี่ก็เป็นกล่อง ตอนนี้ก็ใส่ตาข่ายรอบๆนะคะ เผื่อว่ามีงูมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เผื่ออันตราย ใส่ตาข่ายซ้อนไปอีกทีนึง เกลี่ยทำความสะอาด นี่ก็เป็นลำไผ่ ยังไงก็ฝาก ติดตามแล้วก็แชร์ให้คำแนะนำกันได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
ต่อด้วยฟาร์มเป็ดเขาจะเลี้ยงแข่งกัน
ของไก่ของเป็ดนะ เออ ทำได้เขาก็เอา
<laughs>